คนสวยคนใจคนอยากที่กูรับปากว่าจะรับเป็นแฟนที่ไปรับที่บ้านแฟนมันสุขและแสนละยามอยู่ไกลกู ครูครับครูครับ ครูครับครูครับก็ผมมารับกูไปดูหนังกูจะสัญญาหรือยังกูจะ
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทุกคนครับผม
ให้ลูก ถือกแน่นี่
ช่องหมอลำมักจ่ม official ครับพี่น้อง
เอ้ยสามตัวตรงๆเด้อปู ลูกสิมาล่ำถวาย
มื้อนี้นะครับผม
ครับแม่นี่ดิ
มื้อนี้ได้มาทำตาม
เอาเลย รางวัลที่หนึ่ง
สัญญายายเพิ่นบนไว้
ถึงสามตัวพระยายเด่นสิมา
ว่าบ่ให้ติดทหารนะครับพี่น้อง
กูเข้ามา
เด่นใจสิมาล่ำถวายเด้อปูเอ้ยถึงสามตัวตรงๆเลย
ถือกรถ อย่าว่าสามตัวรางวัลที่หนึ่งผม
อ่า
เย้านั่น เอาให้ถือลอตเตอรี่เลย ลอตเตอรี่เด้อปูเอ้ย
ยังเฮ็ดจะได้จะได้ปลูกมันนะลูกมาจะได้ตุ่มแม่ง
บ่ได้ปลูกแล้วพ่อเอ้ยงดไว้สักก่อน
ลำลำรวย
ปลูกไว้กันนั่นคือเก่า
ให้เราลำลำรวยๆเด้
นั่นแหละ เน่าอ่อนแล้วหันไปตกดูปัน
อ เสียงให้ดีดีให้พี่น้อง
จวนแล้วบ่ มาครับมาติ
ตุ้มหุ่มตุ้มหอม
ให้ตามความสัญญาที่เขาเลี้ยงปูเนาะเพิ่น
เด้อ ปู ปูสุภราชก็เบิ่งเอา กับ แม่สินเฮียนก็ได้ ปูสุภราชครับเบิ่งเอาเด้อลูกหลานมาเดินตามมันนั่นเลยสาธุ บางไหนก็มาตาม
เดี๋ยวไปลูก เดี๋ยวไปเอาสู้
ได้แล้ว
เอาแม่ป้าเข้าแม่
ไปได้ทูบไป
แล้วลูกจุดไว้แล้วดิ
เดี๋ยวไป
เอาแม่เอามาใส่เทียนกันได้ไหม เอาไปใส่เทียนกันได้ไหม
แล้ว ให้ลูกเราร่ำรวยๆเด้อ
เออเขาไปธุรกิจของเขาเขาไปร้องไปล้ำกันให้เขารุ่งเรืองไปนา
แม่นครับให้รุ่งยังไปนา หาเงินหาคำพาสปอร์ต
ถ่ายรูปกดถ่ายรูปนั่นเลย
ล่วงล่วง
แม่มากดสั่นเอากาไว้ได้จัก8 นาที2 นาที ตากล้อง
อย่าลืมปูให้กัน ดีพระเจ้าเฮ็ดดี แม่จำแล้วก็
สี่มาแล้ว สี่มาแล้ว แม่นตัวปูแล้วให้เลยนะ
เออให้โชคให้ลาภได้
โชคให้ลาภเด้อปูเอ้ย
จุด
จุดข้างล่างแล้วหนู
นำสิ่งของมาถวายมื้อนี้เหตุเป็นความมุ่งมั่นปรารถนาลูกๆหลานๆอย่าสิบังอย่าสินั่นลูกหลานมีโศกมีไส้
ป้ายปู
ได้สร้างน้ำทำบุญ
ขันมันก็ใส่อันใส่อันน้อยก็ได้สายขันมันใส่บ่เบิดนะ
ไม่ใหญ่ควงเราจุดอยู่นี่แม่ใหญ่เถ่า
มาหา
สุภราชปูดำก็ดีมาที่เป็นแม่เหียนก็ดีผู้สมก็ดีนะ
ได้ หลานได้เด้อ
อย่าสินั่นเด้อลูกหลาน
แม่น
ได้มีโชคมีลาภกันทุก
กันมีก็ให้ถึกรางวัลที่หนึ่งหมดจะมาเอาตอนสามตัว
ถวายเลย
ห่วยรางวัลที่หนึ่งหมดธรรมดาสามตัวให้แม่ใหญ่สายก็ได้
เก่าไป
แต่ว่าไอ้ ลูกชายเอารางวัลที่หนึ่งมาโลด
พร้อมแล้ว
ล้ำจนโลดอยู่นี่ ยกมือขึ้น ยกมือ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ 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 เด้อ ห่านี่ปู่สุภราชก็ดี ปู่ดำก็ดี บ่จะเป็นแม่เหียนก็ดี ปู่สมก็ดีแหล้ว ภูมิสถานที่แห่งนี้ละ ผู้ฮู้แก้วตาทิพย์ ฮู้กว้างตาไกลก็ดีแล้ว ก็ได้บ้านเมืองเพิ่งพาอาศัยอยู่นี่ละ มื้อนี้ <coughs> พร้อมบักหลาอิหยังก็
นายณัฐพล
ฮะ
ณัฐพลนะ
ณัฐพล
ณัฐพล นามสกุล
ชมทวียศ
ชมทวียศ คือปู่ละ มื้อนี้เด้อปู่เอ้ย มื้อสันวันดี ลูกเต้าลูกหลาน ที่ได้บาได้บนนั่นละ ว่าสิไปทหารนั่นละ ก็เลยให้ปู่ช่วยเหลือ ให้บักหลานี่บ่ถืก ให้ปู่นี่มาปัดป้ายไล่นี้ออกไปแล้ว บ่ได้ถืกใบแดง ถืกใบดำ บ่ได้ไป ก็โชคดี ลูกหลานก็เลยมื้อนี้ เป็นมื้อสันวันดี วันสัญญากับปู่ละ ได้นำสิ่งของ ได้มาถวายพร้อมหัวหมู หมากไม้หมากไหล ทุกแนวทุกอย่าง เหล้าไหไก่โต ของหวาน เครื่องบริวารทุกสิ่งทุกอย่างละ มาตามสัญญากับปู่นี่ละ บัดที่นี่ก็สิขอปู่นี่ได้รับเอา คือความมุ่งหมายบักหลาที่ได้มาอันนั้นเพิ่นนั่นละ สัญญา
เพิ่นไปร้องไปรำก็ให้มีคนฮักคนหอมเด้อปู่เด้อ
เป็นความๆ
พวงมาลัยได้หลาย
ไล่วันเกิดพร้อม
เราไลฟ์สดก็ให้เราได้ดี
เลยเอามื้อนี้วันเสาร์
มีความสุข
ให้ได้เงินได้คำ
ซื้อของหลายๆ เด้อ
เลยคาดเคลื่อนมาเป็นวันเสาร์นี่ก็มื้อสันวันดี
จงปากจงคอเอา
เปิดวงให้ได้จักสาม
ปู่ก็อย่าถือสมถือสาเด้อ อันนั้นเป็นมื้อสัน
มาเลี้ยงแม่เฮา
เอาปลาแดกบองไปให้มันเบิดไปง่าย
มาเลี้ยงแม่
ยังไก่เขาซื้อเขาขาย
อิมานิ มะยัง ภันเต ภัตตานิ
เดี๋ยวจะให้ถืกรางวัลที่หนึ่งอยู่ ซื้อมันเงินสดรถ
โอโณชะยามะ สาธุโน
เอามันถูก
จะว่า 51 เด้อปู่
อิมานิ
เอาหนึ่งใส่ปู่
เอาให้ได้รถ
สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ
มันเต็ม
โอโณชะยามะ
ตัวของเจ้าของแม่บอกให้เอาหนึ่งใส่มัน
ที่ถือกัน
นี่ก็เว้าเจ้าของเอาของ ผู้เอาของมักต้น
อัมหากัง ทีฆะรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่ท่านปู่สุภราชผู้เจริญ ปู่ดำผู้เจริญ คุณแม่เฮียมผู้เจริญ และปู่สมผู้เจริญ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย น้อมถวายให้แก่พระสุภราช ขอพระสุภราชจงรับของพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ผู้ดีอยู่ เด็กน้อยเล่นน้ำก็บ่ตาย
เออ ขอน้อมถวายทุกสิ่งทุกอย่างนะปู่เอ้ย ขอรับสรรพสิ่งทุกอย่าง
ดีจะแม่นรักษาดี
จะกู้จะงอน
จะคู่ก่อน
เพิ่นนั่นแล้วเพิ่นสันก่อน ถวายเพิ่นแล้ว
เดี๋ยวเพิ่นเอาให้
เอาเส้นสียังไงก่อน
ปากปาก
นั่นแก้วกับแก้วกับนี่แก้วนะเวนี้เจ้า
เอออะไรนั่นเนาะอันเสี่ยวเมียอยู่บ่นี่เอาจานเฮามีบ่
บ่จานบ่มี
อันจานเฮามาตะบ้านนั่นนี่
มีบ่จานเฮาอันนี้บ่ได้เอาเมียเด่นเอาไว้ค่าเลยเด้สิเว้าเลยก็ไว้ค่าเลย
เออเอาค่าเลยจะมาเอาก็ได้จะอันนี้ก็ได้
ค่าเลย
บ่จะมาเอาก็ได้
ไปเดี๋ยวหรอก
ไปเดียวเนาะเราเอาถวาย
จะมาเอาก็ได้ถวายรถก็ได้ เออ ถวายรถก็ได้ลูกถวายผู้ลูก ใบเดียวนี่
แก้วเนี่ยให้เราหรอบ่
ที่ถวายโอ้ยมีเบิด
แก้วยัง
เขาเตรียมดีคือหยัง แก้วก็มี
อันใดก็ลิ้นให้เพิ่นเบิด
น้ำขวดก็ไว้ให้ละ สันให้ละ
เอาไว้เลยเด้นี่บ่ได้นั่นเด้
เอาไว้เลย
ที่ตาดีแท้ที่ตาดีแท้
กันว่านั่นสิซื้อให้โลนึงพุ่นน่ะ ก้อนโลนึงโลนึง
บริวาร
ปู
3กับ8มันตัวเดียวกันเด้อ3กับ8มันตัวเดียวกันอันนี้3 4 5 3กูให้แล้วน้ำยังปัญญัง
งามกันยัง ให้เอาแน่โบให้ไว้กันนะโบ
คน
4 5 3
โอ้ยอยางนั่นเด้อสูลื่นเด้อนี่ก็ลื่นนี่
โบไทยไว้กันนะ4 5 3ให้พี่น้องเขาสามตัวนี่บ่
เออให้3ตัวก็พอแล้ว
อันนั้น
6ตัวไปหาซื้อยาก
อันผู้เราเฮ็ดกันซื้อรางวัลที่หนึ่งแล้วเด้อ
โย
ออกมาเนี่ยก็ออกท้ายแล้ววันที่1นั่นล่ะ
ให้เพิ่นสันเท่ากันน่ะ รู้จังกิน ไปกันไปยืน ไปเยอะบัดนี้ เออเชิญรับประทานเลย โอ้ยโอ้ย แม่เหียนก็ดี
โคราชอันนี้มาเลี้ยงเลยเด้อนี่เด้อน้ำปุ่มน้ำหุ่ม
บ่ล่ำบ่
ลูกหลานเด้อ
กูได้กินอยู่
เอาเจ้าบาทก็หนาว สดๆนี่ล่ะ
อันนี้สิเฮ็ดเดี๋ยวนี้ว่าเพิ่นสิว่าบาคือกัน
เอาบาแม่อันมาเป้าให้แล้วเราสิมาบา
บาจังไดลูก
บ้าเขาสิไปนอกก็สิได้ปันควายไปง่ายๆ
โอ้เดี๋ยวลูกจะพูด
เดี๋ยว
สันก่อน
ฮะ
เดี๋ยวเพิ่นสัน
เอาเจ้าก่อนเจ้าบาท
สันก่อน
ไอ้ปูมาฟังนี่ แม่นก็ตัวจำบอกเด้อ
ลำให้ปูฟังมวนๆให้ลูกหลานได้รับการรับงานหลายๆต่อไป
เขาขาด มันเบิดเขาจอง
ลูกหลานก็มักม่วนคือกันเด้
มาม่าไก่เนี่ยเพียว
ปูก็มักม่วนคือกันนั่นล่ะ
บาทดูไม่
อันนี้แล้วก็ยังเสด็จ
1,400แล้วสอง
บา อีก แนวทุกอย่าง เออ เอา
มองว่าได้บ่
หัวหมู พร้อมดอกไม้ไก่ตู พร้อมผลหมากรากไม้ทุกสิ่งทุกอย่าง
สีผมแหม
มีน้ำ
สีสวย
ส้มน้ำ
หรือเบิ่งสี
โอ้ มาถวายปู่นี่ล่ะ
ไม่เทียมไม่เห็นเนาะ
เอาอันไปอันนั้นเมื่อคืนนี่ ไอ้พวกวัฒนธรรมอยู่มอกสิน ย่างเข้าไป สุพวกวิไลคนอยู่หั่นหลายๆ แหม เดี๋ยวเบิ่งข่อยเปิดจีบเขา เกี่ยวจังเลยเขาว่า พวกนักเรียนเขาว่า
ย้อมผมมาคือหมู่ติ
บาดนี้ผู้นึงเอิ้นมา พ่อมากระซากคักแท้ว่าซั่น กระซากไว้คักแท้ว่าซั่น
เออ
เอามันคักปานนี้นะลูก
ให้ผู้ใหญ่ดำก่อน ผู้ใหญ่ดำเป็นผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่เอาก่อน
เอาผู้ใหญ่เอาก่อน
เวลานี้เด้อคุณพ่อ ฝากบทกลอนสำนวนอ่อน เด่นชัยขวัญสุนทร ขอฝากตอนไว้นำ เอ้ยเนม
โอ้ย มีแค้น
โอ้ย เลยเนาะ ผู้เป็นพ่อ ผู้เป็นแม่ทั้งญาติน้อพี่น้อง มาฟังแล้วอย่าสู่ลืม คันบันซึมคือจังน้ำนอบ่อแก้ว อย่าฟ้าวนายดอกลืมลง จะฟ้าวนายดอกมังเมิน ขอได้เป็นหนทางย่างกายอย่าเซลม ลายพ่อสมนอเอาไว้ ให้แม่สมนอเอาไว้ ถือเป็นดาวนี้ ดวงใหม่ ให้มันสดใส อยู่บนโนท้องฟ้า อย่ามีมือว่าลายโรย เปรียบดังแสงน้อยหิ่งห้อยประดับอยู่โนดวงใจ แฟนสาวสาวมาฟังลำ เออ ผู้ที่ทรงโนสารอาย ดาเดนะเป็นคนผิวคล้ำตัวดำดำรูปบ่หล่อ สาวใดเดโน ผู้ทรงสารบากอายผู้ลำลอง แม่นกอมแฟนแดนผู้ไทย เออ โอ้ย แฟนฟังอาย
เออ ตบมือให้ปู่ ม่วนเด้
เอาไปรุ่นมาดิ ยาว
แล้วจังว่าสาธุ สาธุ พุทธรัตนัง ธัมมรัตนัง สังฆรัตนัง แล้วจังว่ากูกูสันโธ โกนาคมโน กัสสโป โคตโม สีสีเอ้ยสีสีอมิตโย ล้วนแต่นอพุทโธ จงมาปกมาปัง จงมากางมาเลื่อม หมอลำไว้ แม่นว่าน้อนาย สาธุเด้อกาขอย่อมือน้อมถวายครูทุกท่าน คุณอาจารย์ข้าขอย่อใส่เข่ายกขึ้นใส่เศียร อย่าสู่เปื้อนให้คอเลื่อนเร็วไว ขออย่ามีไอสะดวกดีเด้อน้อง กับสมองผู้ข้ามาลำให้ปลอดโปร่ง ขอคุณองค์หน่วยแก้วมาซอยซ้ำซอยสู่ นอกจากนั้นคุณเทพธิดาพร้อมทั้งคุณนาคาอยู่ในนอน้ำ มาฟังผู้ข้าเห็นลำอยู่เลย ให้เห็นแววอยู่เรื่อย ก่อนข้าจะสลง อย่าสลง ก่อนข้าจะสลง แม่นว่าน้อนาย แม่นว่าน้อนาย มื้อนี้ศรัทธาท่านทำบุญแจกจ่ายคนกะหลายมากล้นละมาร่วมร่วมบุญ ทุกทุกท่านที่มาร่วมทำทาน ขอให้บุญสมพันธ์กายกองนองหล่น คนทั้งสร้าง คนทั้งสร้างกองกันสิอยู่ส่ง ขอให้สมมาตรมุ่งอาลุงป่าสุคน บันดลให้ร่ำรวยทุกอย่าง บันดลให้ร่ำรวยทุกอย่าง สุขทันสร้างส่งผลทันตา ทานแล้วสุขสันต์หรรษา บัดนี้มาฟังร้องฟังลำ มาฟ้อนอ่อนซ้อนอีสาน สุขสำราญฟังหมอลำก่อน วันนี้ผมขออวยพร วันนี้ผมขออวยพรให้ทุกท่านถาวรให้ร่ำรวยร่ำรวย อวยพรให้ อวยพรให้อย่าได้มีโรคภัยมาแผ่วมาผ่าน สนุกกินสนุกทานสนุก นับแต่แบงค์ทุกแลงเช้าใส่กระเป๋า ใส่กระเป๋าทุกแลงเช้าใส่กระเป๋า
ดีใจแล้วบัดนี้
ปู่นะยิ้มเปื่อยเปื่อย ปู่ยิ้มเปื่อยเปื่อย
ฟังลำได้อิ่มแล้วบ่
เออ แล้วบัดนี้ เอา แล้วละ
กันใจฟังลำแล้วเพิ่นอิ่มเลยบัดนี้